เป็นมิตรกับเจ้าตัวอยากเคยไหมที่อยากได้อะไรมากๆจนไม่อาจจะละสายตาและความคิดจากสิ่งนั้นไปได้แม้จะรู้ว่าต้องใช้เงินหรือเวลาจำนวนมากเพื่อให้ได้มาแต่พอได้มาแล้วกลับรู้สึกเฉยๆหรือดีใจประเดียวประดาวแล้วเจ้าตัวอยากก็แผลงฤทธิ์อยากได้อย่างอื่นอีกดังนั้นตัวอยาก คือตัวขับเคลื่อนชีวิตที่เราต้องรับรู้และรับมือตลอดเวลารับรู้เจ้าตัวอยากในตัวเราเมื่อรู้สึกได้ถึงความอยากลองจินตนาการว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆในตัวเราได้ตื่นขึ้นบิดขี้เกียจยืดตัวและทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักถ้ารู้สึกว่าอยากอะไรมากๆให้ไปรับรู้ความรู้สึกทางกายคุณรู้สึกอะไรรู้สึกได้ชัดเจนที่สุด ที่จุดไหนของร่างกายใส่ใจใครรู้ทำความรู้จักเจ้าตัวอยากลองทําความรู้จักและเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าตัวอยากของคุณอะไรที่กระตุน้นหรือดึงดูดใจมันอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนมันให้รับรู้และเฝ้าดูตอนนี้แค่รับรู้และจดจำเจ้าตัวอยากดูว่ามันกลับไปนอน หลังจากที่มันระเบิดพลังจนหมดเกลี้ยงแล้วหรือยังป้วนเปี้ยนอยู่ในตัวเราตามใจอย่างรู้ตัวบางครั้งก็ให้อาหารมันบ้างทำแบบรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่เช่นกินช็อกโกแลตอย่างรู้ตัวแทนที่จะกินเข้าไปโดยอัตโนมัติมารู้ตัวอีกทีก็หมดแท่งแล้วลองเล่นกับเจ้าตัวอยากทดลองว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณให้อาหารมันคุณรู้สึกอย่างไรในภายหลังเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่สนใจมันคุณสังเกตเห็นอะไรหากคุณรับรู้การมีอยู่ของมันโดยพูดว่าฉันเห็นเธอแต่ไม่ได้ทําตามคําสั่งของมันเมื่อเจ้าตัวอยากมาเยือนเมื่อคุณคุ้นเคยกับลักษณะของมันแล้วคุณอาจเริ่มสังเกตเห็นรูปลักษณ์ของมันได้ง่ายขึ้นเมื่อมันมาถึง คุณอาจมีแนวโน้มที่จะแย่งชิงการควบคุมและการตัดสินใจต่อความอยากนั้นระบุตัวตนและผูกมิตรกับเจ้าตัวอยากภายในตัวคุณในโลกยุคนี้เราถูกดึงเข้าสู่ความอยากทุกประเภททั้งวัตถุสถานการณ์ความสัมพันธ์การรู้จักตัวอยากมองเห็นความอยากที่เกิดขึ้นจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น